สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับผม มาดูเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นบรมครูหนุนดวงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมา องค์หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้า ลงยา สีฟ้า ขอบข้าง ซุ้มบนสีฟ้า องค์หลวงพ่อลงยาจีวร พื้นเหรียญลงยาสีชมพูม่วงนะครับ เดี๋ยวแกะซีลดูรายละเอียดกันนะครับ เป็นเหรียญเสมา ห่วงหูเหรียญกลมไม่ได้เจาะรูนะครับ ซุ้มบนอักขระยันต์มะอะอุนะครับ องค์หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ องค์หลวงพ่อลืมตานะครับ สังคตินะครับ ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ ลายสังคติก็จะมีลายต่อผ้านะครับ เส้นผมติดชัดเจน พื้นเหรียญคุยพื้นลงยานะครับ จะเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงพื้นเหรียญนะครับ เขาขุดคุยพื้นลงยานะครับเสมา มาดูกระหนกข้างกันนะครับ ลวดลายขอบกระหนกข้าง คมชัด นะครับ คลิกไปดูด้านหลังกัน นะครับ ก็จะเห็นองค์บรมครูนะครับ องค์ท่านนะครับก็จะ มีเศียรเป็น ยักษ์นะครับ มีเขี้ยว เห็นชัดเจนนะครับ ใหญ่ๆสองข้างนะครับ ดวงตากลมโตนะครับ สวมชฎา นะครับ ลวดลายชฎา บนสุดเป็นลายดอกบัวนะครับผม รายละเอียดคมชัดนะครับ เส้นสายลวดลาย ขององค์บรมครูนะครับ อักษรอักขระ ต่างๆนะครับ คมชัดติดชัดเจนนะครับ ด้านซ้ายมือบนนะครับ ตอกอักขระตัวออ่างนะครับ ก็เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผม หมายเลข number อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือบนนะครับ ถัดลงมาเป็น ตัวหนังสือนะครับ บรมครูหนุนดวงนะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ ตัวหนังสืออยู่ในโบนะครับ ถัดลงมานะครับเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ห่วงหูเหรียญด้านหลังเรียบนะครับ ขอบเหรียญด้านข้าง ขอบจะสูงยกสูงขึ้นจากพื้นนะครับ ขอบตัดด้านข้างนะครับ พลิกดูกัน ก็จะเห็นรอยฉีกนะครับ จากการตัดนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับ ของเหรียญ ตรงขอบตัดนะครับ สองขีดนูนนะครับทั้งซ้ายขวานะครับ ตรงขอบด้านล่างของเหรียญนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ เหรียญเสมา รุ่น บรมครูหนุนดวงนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งรุ่นนะครับมาให้ดูกันนะครับ เหรียญค่อนข้างหนานะครับผม ความสวยงามความคมชัด ติดชัดเจนนะครับ ทุกรายละเอียด แอ๊ดพระเครื่องนะครับ มาให้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม